สวัสดีค่ะ ชื่อราเชลนะคะ วันนี้ราเชลจะมาเป็นคำพยานเกี่ยวเรื่องสุขภาพและก็การดำเนินชีวิตโดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะคำพยานวันนี้ของราเชลนะคะ จะขอมอบเป็นเกียรติให้กับพระเจ้า เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นค่ะ เดิมทีปีที่แล้วค่ะ ราเชลเจ็บไข้ได้ป่วยด้านสุขภาพเอ่อเป็นเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ลำไส้ระยะที่สามค่ะ ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้า ช่วงนั้นราเชลเออไปหาหมอใช่ไหมคะ มีการให้ยา ยังเป็นทางเดิมอยู่ตอนนั้น คือเวลารักษาตัวก็กลับมาบ้านก็ยังมีสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจที่ ที่อ่อนแอนะคะ แล้วก็ห่อเหี่ยว ชีวิตจะไม่มีความสุขเลย มีแต่ความกังวล เพราะว่าลูกเราก็ยังยังเล็ก หลังจากนั้น สามสี่ เดือนหลังจากที่ได้มารู้จักพระเจ้าอะค่ะ โดยการนำของคุณเปิ้ลได้มาพบพระเจ้าครั้งแรกที่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่ และได้รับการวางมือจากอาจารย์คมเอก วันแรกนะคะที่ที่ราเชลได้ได้รับการวางมือได้รับไฟจากพระเจ้าครั้งแรกอะค่ะราเชลรู้เลยค่ะว่าพระเจ้าอะพระองค์สัมผัสมอบความรักให้กับราเชลแบบเต็มล้นมากอะค่ะ เพราะวันแรกที่ที่ได้สัมผัสไฟของพระองค์อะค่ะราเชลร้องร้องไห้แบบก็ไม่เคยร้องแบบนี้มาก่อนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องร้องไห้ออกมาเยอะมากมายขนาดนั้น ได้รับความรักจากพระองค์แบบเต็มล้น หลังจากนั้นราเชลก็ยังรักษาตัวมาเรื่อยในช่วง หลังจากที่พบไฟแล้วใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงและราเชลสังเกตใช่ไหมคะว่าก่อนที่มาเชื่อพระเจ้า พอเราไปให้ยารักษาเวลาเรากลับมาบ้านนะคะเรามาพักฟื้นที่บ้านอ่ะมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เวลาเรากลับมาจากโรงพยาบาลพักฟื้นตัวค่ะ เราจะไม่ไม่ค่อยมีแรง แต่พอรับไฟจากพระเจ้าแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนนะคะ มีความรู้สึกว่าเรากลับมาพักฟื้นที่บ้านเราก็มีแรง มีกำลัง แล้วก็จิตใจจิตวิญญาณภายในอ่ะเรารู้สึกมันมันเข้มแข็ง มันมีเขาเรียกว่ามันมีพลังภายใน ถ้าถ้าถ้าเป็นก่อนหน้านั้นนะมันเหมือนซากศพเดินได้อ่ะแต่พอหลังจากที่เรารับไฟแล้ว จิตใจข้างในเรามีความรู้สึกมันเบิกบาน แต่มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันไม่ได้แบบ โอ๊ยกลับมาจากรับไฟแล้วแบบดีขึ้นมาเลย แล้วก็ราเชลก็มาโบสถ์ช่วงนั้นก็จะมาโบสถ์ทุกครั้งทุกวันอาทิตย์ ที่มีโอกาสจะมาจะไม่ขาดโบสถ์เลยเพราะอยากรับไฟอยากอยากได้สัมผัสพระองค์อะค่ะมีอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนจะจบเคสการรักษาค่ะราเชลแพ้ยาแพ้ยามากแบบแทบจะเอาชีวิตไม่รอดหายใจไม่ออกเลยค่ะใจก็ร้องเรียกหาพระเยซูพระเยซูช่วยลูกด้วยพระเยซูช่วยลูกด้วยค่ะในระหว่างที่พูดถึงชื่อพระเยซูหมอคุณหมอค่ะก็ก็มาที่ห้องทันทันทีซึ่งมันก็แปลกมากแล้วคุณหมอก็สั่งพยาบาลให้เอาอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะเข้ามาช่วยจากความดันที่ตก ออกซิเจนที่ลดก็ค่อยๆกลับดีขึ้นมาซึ่งถ้าราเชลไม่ได้รับไฟก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไงอะค่ะช่วงที่หยุดโควิดเนี่ยค่ะช่วงที่มีเหตุการณ์โควิดอาจารย์หน่อยนะคะได้จัดกลุ่มได้ฟังคลิปของอาจารย์หมอวรุณนะคะหัวข้อเรื่องการดำเนินชีวิตโดย การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอนใช่ไหมก็ได้ฟังทุกตอนโอ้โหราเชลแบบยิ่งเติบโตขึ้นไปอีกค่ะในด้านจิตวิญญาณคือขอบคุณพระเจ้ามากแล้วขอบคุณทางทีมงาน New Wine น้ำองุ่นนะคะที่ได้จัดคอร์สอันนี้ให้มาให้เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าคือราเชลรู้เลยว่าที่เราเป็นแบบนี้ที่สุขภาพเราแย่แบบนี้มันเกิดจากความคิดของเราการทำงานของเรากำลังสมองของเราซึ่งก่อนหน้านั้นเรายังเป็นทางเดิมเราก็ใช้แต่กำลังเราจะไม่รู้เรื่องพระเจ้าใช่ไหมคะ ไม่รู้เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่เราคิดว่าเราเก่งเราแน่เราเจ๋ง เรามีสติปัญญา ซึ่งจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เลยค่ะแล้วก็วิ่งไขว่คว้าหาความสำเร็จคือทำเพื่อต้องการอยากจะสำเร็จเหมือนกับคนอื่นที่เขาบอกว่า เดินตามคนสำเร็จแล้วคุณจะสำเร็จใช่ไหมคะคือไปโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่อย่างเรื่อง เอ็น แอล พี อะไรหลายๆอย่างที่ที่เขาไปโรงเรียนที่ว่าดีเป็นหนทางที่เราไปสู่ความสำเร็จนั่นคือทางความคิดของมนุษย์ความคิดของเราใช่ไหมคะเชลก็ไปทำมาทุกอย่างแต่พอมาฟังพระวจนะของพระเจ้าที่หัวข้อเรื่องการดำเนินชีวิตโดยการทรงนำของพระวิญญาณ ยี่สิบห้า ตอนราเชลฟังจนจบแล้วก็มีการจดนะ ราเชลเพิ่งเข้าใจและค้นพบว่า อ๋อ ความสำเร็จความสุขความรักทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ใกล้เราแค่นี้เองมันอยู่ภายในของเรา ซึ่งมันง่ายมากพระองค์อ่ะ ทรงมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราหมดแล้วแต่เราอ่ะ ลืมเราเราไม่รู้เราใช้ไม่เป็น คือถ้าคุณมาอยู่ในทางของพระเจ้าอะค่ะ ราเชลเชื่อความสำเร็จของคุณอ่ะเกิดขึ้นแน่นอนแค่คุณมีความรัก ความรักเหมือนที่พระองค์ได้มอบให้กับเรา ความรักความสุข ความเชื่อที่สำคัญคุณต้องมีความเชื่อ เพราะพระเยซูตายไถ่บาปแทนเราใช่ไหมคะและพระองค์ได้ทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเราทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายในของคุณนะคะคุณต้องให้พระวิญญาณทรงนำทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณเหมือนที่ราเชลได้ฝึกณตอนนี้นะคะซึ่งประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาช่วงที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยค่ะเรา จะทำอะไรก็แล้วแต่จะให้พระวิญญาณทรงนำในทุกๆเรื่องแล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อเมื่อวานนี้เองอะค่ะราเชลก็กลับไปบ้านที่ประจวบวันนั้นน่ะก็นั่งดูดูที่อะค่ะพอดีราเชลมีที่ดินเปล่าอยู่ซึ่งมีคนมาขายของอยู่ตรงบนที่เราอะเป็นร้านเล็กๆสี่ห้าล้านเขาค่อยค่าเช่าวันละยี่สิบบาทซึ่งเราไม่มีอะไรให้คือมาขายบนที่เปล่าเราใช่ไหม ราเชลก็นั่งนึก เอ๊ะเราจะทำที่ตรงนี้ให้มันเกิดรายได้ยังไง ถ้าเราทำเป็นเพิงนะคะทำเป็นเพิงร้านค้าแล้วแบ่งเป็นล็อกๆให้เขาเช่าเราน่าจะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้ ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าเงินที่เรามีอยู่อ่ะคือเป็นเงินที่เราต้องกินใช้ในชีวิตประจำวันเพราะช่วงนี้เราไม่มีรายได้อะไรที่เพิ่มจากทางอื่นเนื่องจาก ธุรกิจเราปิดหมดราเชลก็อธิษฐานเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าการที่เราจะทำอะไรเราก็ให้พระวิญญาณทรงนำใช่ไหมคะราเชลก็ลองดูซิก็อธิษฐานต่อพระองค์เลยก็บอกว่าพระวิญญาณทรงนำลูกด้วยลูกอยากมีรายได้จากที่ผืนนี้ให้มันเกิดก่อรายได้เพิ่มขึ้นยังไงขอพระวิญญาณทรงบอกลูกด้วยว่าลูกต้องทำยังไงแล้วพอตอนเย็นราเชลก็ไปบ้านเพื่อนแวะเยี่ยมเยียนเพื่อนก่อนกลับแต่ราเชลก็มีเพื่อนไปไปด้วยคนหนึ่งก็เห็นบ้านเขาเปลี่ยนแปลงเขาบอกเขาเพิ่งปรับปรุงบ้านใหม่ก็ก็ถามว่าเออแล้วเป็นไงช่างดีไหมอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออช่างราคาไม่แพงก็เลยขอเบอร์เขาไว้พอกลับจากบ้านเพื่อนหลังนั้นนะคะเพื่อนของราเชลอีกคนนึงก็กลับมาด้วยนะคะก็เดินไปที่ที่ ก็เราลองโทรเรียกช่างมาคือเราอยากรู้ราคาว่าถ้าเราทำเพิงตรงเนี้ยมันประมาณราคาเท่าไหร่อยู่ๆเพื่อนก็ เพื่อนคนที่ติดตามมากับราเชลด้วยค่ะเขาก็พูดขึ้นมาเออทำเลยสิ เราบอกอุ้ยเรายังทำไม่ได้หรอกตอนนี้เรายังไม่มีตังค์เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาออกให้ก่อนซึ่งราเชลก็งงมากเลยซึ่งราเชลไม่เคยคุยกับเขาเรื่องนี้นะคะเสร็จแล้วทีนี้ว่าอ้าวจริงเหรอให้ยืมไม่เสียดอกเบี้ยนะอะไรเงี้ยก็ก็ก็จะจะเอาถ้าเกิดเขาให้เขาบอกโอเคได้เลยทำเมื่อไหร่ล่ะเขาก็คุยกับช่างเราบอกเฮ้ยราเชลก็บอกเฮ้ยเดือนหน้ามิถุนาวันเกิดเรานี่นาอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มทำวันเกิดเลยก็ตีราคาไปตรงนั้นก็ประมาณ สองแสนกว่าบาทซึ่งราเชลก็แบบก็รู้อยู่ในใจมันเป็นการทำงานของพระเจ้าพอเรามาให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำในการดำเนินชีวิตของเราทุกๆเรื่อง มันง่ายมากเลยค่ะมันง่ายแค่เราอธิษฐานเราเชื่อพระองค์ ถ่อมใจในขณะที่เราอธิษฐานนั้นเราก็ควรจะมีความรักความสุขภายในใจนะคะแล้วก็ความสำเร็จแล้วเราเชื่อว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว แล้วคุณก็ได้รับจริงๆเหมือนที่ราเชลได้รับค่ะ ลองไปฝึกกันดูนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง New Wine Church วันนี้ข้าพเจ้าอัมพร อื้ออุปถัมภ์จะมาขอเป็นพยานในการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตนะคะ คือได้เป็นคริสเตียนมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่ สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นได้อยู่ต่างประเทศ แล้วก็เติบโตใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไป ไปโบสถ์ไปแคร์หรือว่าได้ไปที่ต่างๆ แต่พอเมื่อกลับมาเมืองไทยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลงหายไป แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าได้นำกลับมาหาพ่อที่โบสถ์นะคะ แต่ว่าเป็นโบสถ์แบปติสต์ไม่ใช่โบสถ์ไฟ เจ้าแสนดีสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าทรงรักษา ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นมะเร็ง แต่ก็พระองค์ก็ทรงรักษา ตอนไปตรวจหมอก็บอกว่าคุณเป็นซีสต์นะ เป็นซีสต์ก้อนใหญ่เลย เป็นเนื้องอกก้อนใหญ่ ก็ได้รับการผ่าตัดไป แต่พอผลออกมาปรากฏว่าเป็นมะเร็ง ก็ตามทำตามขั้นตอนของโรงพยาบาล แต่พอ จะทำตามนั้นหมอก็ไปเจาะเลือดไปทำทุกอย่างแต่ตอนช่วงนั้นก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้ามีถ้ามีจริงนะให้ลูกหายนะตอนนั้นยังไม่ได้เชื่อมากมายถึงขนาดนั้นก็ปรากฏว่าไปตรวจผลเลือดหายไม่มีอ้าวคุณไม่ได้เป็นนี่คุณแค่เป็นซีสต์แล้วก็ก้อนเนื้อไปตัดไปแล้วก็หายแล้วโอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าแล้วอีกเรื่องหนึ่งช่วงเดือนธันวาปีหกสองได้ไปรับใช้กับโบสถ์แบปทิสต์อันนั้นเป็นการรับใช้เข้าค่ายไปสามครั้งสี่ครั้งในช่วงนมัสการตอนคืนก็ได้ล้มลงเมื่อล้มแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ครั้งสุดท้ายได้บอกถึงเวลาแล้วที่จะมาหาโบสถ์ไฟแล้วก็มารับใช้ที่โบสถ์ไฟก็พอกลับมาก็หาเทปก็ยังไม่รู้เลยโบสถ์ไฟคืออะไรการรับไฟคืออะไรแต่ก็เชื่อเจอเทปของคุณหมอวรุณเด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาก็ฟังฟังพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดขอบคุณพระเจ้าได้ฟังทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งพบกับอาเอกแล้วน้องเตยเป็นพยานในงานของคุณหมอก็ตามหาเมื่อตามหาเจอก็ได้ไปที่โบสถ์นี้ขออนุญาตอาจารย์ขอบคุณอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยด้วยแล้วก็มาเป็นสมาชิกที่นี่มาผูกพันตัวแล้วก็ร่วมรับใช้แล้วการเจอไฟครั้งแรกก็มีความรู้สึกตอนที่ล้มไปก็มีความรู้สึกว่าโอ้นี่เหรอรู้สึกแบบเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้แล้วในใจนี่สั่นไปหมดแล้วนี่นี่มันคืออะไรเนี่ยเราก็ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจอะนะคะแล้วก็เออโอ้ดีใจเหลือเกินแล้วก็ตอนหลังก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะแล้วก็ก็ขอบคุณพระเจ้าอะขอบคุณในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงนำนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตอนหลังก็ได้ได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้นเข้าใจขึ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะหนุนใจพี่น้องว่ามาเดินกับไฟจะได้สิ่งที่ อัศจรรย์แล้วก็แล้วแต่แต่ละคนนะนะคะว่าจะได้รับสิ่งไหนไปและซึ่งเป็นการพระองค์ทรงนำในการที่จะเดินกับไฟขอขอบคุณอาจารย์หมอปรุณขอขอบคุณอาจารย์ดาอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยขอบคุณพี่น้องก็ขอแบ่งปันแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้ารักพี่น้องมากและพระเจ้าอยากอวยพรพี่น้องพระเจ้าที่ผมพูดถึงเนี่ยพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลเป็นพระเจ้าที่แสนดีเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชการอัศจรรย์ความรักและพระคุณผมอยากเชิญพี่น้องที่ยังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นลูกของพระเจ้านะครับง่ายมากครับเชื่อในใจว่าฉันเป็นคนบาปและฉันอยากจะกลับใจจากความบาปและเชื่อว่าฉันไม่ได้มาจากลิงพระเจ้าสร้างฉันขึ้นมาพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นก็คือพระเยซู จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตดีไหมครับพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้ามาตายบนไม้กางเขนเพื่อยกโทษความผิดบาปให้แก่เราจ่ายค่าความผิดบาปให้แก่เราอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจจากความบาป ขออัญเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย และพระผู้ช่วยให้รอด ลูกจะติดตามพระเยซู ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลูกจะอ่านพระคัมภีร์ รับใช้พระเจ้า กลับใจทุกวัน ไปโบสถ์ สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า ลูกอธิษฐาน ด้วยความเชื่อ ในนามพระเยซู เอเมนเอเมนแปลว่าขอให้เป็นอย่างนั้น สร้างความยินดีด้วยครับผมขอเชิญพี่น้อง ติดตามพระเจ้าหาโบสถ์ที่ดีๆอยู่นะครับศึกษาพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์รับใช้พระเจ้าและรับใช้พระเจ้านะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องอวยพรพี่น้องนะครับแล้วก็นำทางพี่น้องทุกๆวันนะครับผมกาจันดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากครับขอบคุณครับ